พลาสติกเป็นวัสดุที่มีค่าเกินกว่าจะถูกทิ้งให้กลายเป็นขยะ เพราะคุณสมบัติของพลาสติกยังคงมีประโยชน์แม้ผ่านการใช้งานมานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อประหยัดการใช้ทรัพยากรใหม่ และลดปัญหาพลาสติกใช้แล้วหลุดสู่ธรรมชาติ การนำบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วกลับมาหมุนเวียนใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นคำตอบที่ทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า และไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม Dow ในฐานะบริษัทด้าน Material Science ระดับโลก จึงได้ร่วมมือกับบริษัท TPBI จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัท Unilever ประเทศไทย บริษัท MBJ Enterprise จำกัด และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ริเริ่มโครงการ Greenplas Pallet for Green Industry เพื่อวิจัยและพัฒนาการผลิตพาเลตไม้เทียมที่มีส่วนประกอบของพลาสติกใช้แล้ว แผ่นไม้เทียมที่นำมาประกอบเป็นพาเลตจะมีส่วนผสมของพลาสติกใช้แล้วประมาณ 10-45% ซึ่งรวมถึงถุงเติมที่ปัจจุบันยังไม่นิยมนำมารีไซเคิล เช่น ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถุงผงซักฟอก และถุงน้ำยาล้างจาน แผ่นไม้เทียมต้องผ่านการทดสอบว่ามีคุณสมบัติแข็งแรง ยืดหยุ่น สามารถเจาะหรือตอกตะปูเพื่อยึดติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อประกอบเป็นพาเลตแล้ว ต้องรองรับน้ำหนักได้เทียบเท่าพาเลตที่ทำจากไม้จริง วิธีการทำ Greenplas Pallet ประกอบด้วย 1. รวบรวมบรรจุภัณฑ์พลาสติกใช้แล้วที่สะอาด 2. บดให้ได้ขนาดที่เหมาะสม 3. นำไปผสมกับผงไม้และผลิตเป็นแผ่นไม้เทียม 4. นำแผ่นไม้เทียมที่ได้คุณภาพมาประกอบเป็นพาเลต เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ เราจึงมีการทดสอบความแข็งแรงของไม้เทียม เช่น ความแข็งแกร่งต่อการโค้งงอ หรือ flexural strength modulus แรงดัด หรือ flexural modulus และความแข็งแรงกระแทก หรือ impact strength เมื่อประกอบเป็นพาเลตแล้ว เรายังมีการทดสอบใช้งานจริงกับโฟล์คลิฟต์ Machine Packing และการใช้งานใน Warehouse ประโยชน์ของพาเลตไม้เทียมจากพลาสติกใช้แล้วมีมากมาย เช่น เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำพลาสติกใช้แล้วกลับมาสร้างประโยชน์ได้ในปริมาณมาก ลดปริมาณการใช้ไม้จริง ช่วยให้องค์กรที่มีส่วนร่วมตั้งแต่รวบรวม ผลิต และนำไปใช้ บรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนได้แท้จริง และรวดเร็วยิ่งขึ้น Greenplas Pallet for Green Industry จะช่วยลดการใช้ทรัพยากรใหม่ สร้างมูลค่าให้บรรจุภัณฑ์พลาสติกใช้แล้ว ตลอดจนส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ส่งผลให้พลาสติกเหล่านี้ไม่ถูกทิ้งเป็นขยะหรือตกค้างในสิ่งแวดล้อม หากมีการขยายผลเป็นวงกว้าง ก็จะสร้างประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทยต่อไป